สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะด้วยความที่ตอนเย็นๆใช่ไหมพอแบบเราว่างแล้วพ่อก็แบบว่าเสร็จงานแล้วมุกก็เรียนเสร็จแล้วถูกไหมคะแล้วก็หากิจกรรมมาทำด้วยกันนั่นก็คือการ เขาเรียกอะไรนะพ่อปิดผมขาว
ปิดผมขาว ครับเพราะว่าก็มีผมขาว
ใช่แล้ว
อยู่เหมือนกันครับ
เพราะมันแบบ ด้วยความที่มันโควิดด้วย
อืมใช่
เราก็เลยซื้อแบบสีมาเก็บไว้เอาไว้แบบปิดผมขาวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็วันนี้จะมาถ่ายให้ดูนะ
ใช่ทำเองที่บ้านเพราะว่าช่วงนี้อ่าร้านปิดนะครับยังไม่รู้ว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่ก็เลยให้ลูกสาวมาแนะนำ การปิดผมขาว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคแกะ
แกะ นี่นะคะพอแกะออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ
จะมี
มีแปรง
แปรง
อันนี้ถุงมืออุ้ย
ถุงมือ อันนี้ก็เป็นคู่มือคู่มือแบบ คู่มือแบบบอก
อืมเนาะ ก็ง่ายมากแต่เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือก่อน แม่พูดได้ค่ะมันเสียงไม่เข้าอยู่แล้วมันตัดออก
อยากดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะแกะดูอ่ะอย่างแรกเลยอ่ะคุณพ่อคืออะไร อันนี้เสื้อการใส่ของคนทำสีหรือเปล่าหรือของใครของใครใส่ เนี่ย มันตัวเล็กจังวะ อ่ะไงเนี่ย อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ เออในกรณีที่เขาแบบไม่มีผ้าผ้าแบบอย่างเงี้ย ใช่ป่ะอันนี้อันนี้ทำให้ดูนะมันเป็นอย่างงี้ ไม่ได้ใช้ผ้าเอาของเขาเอออ่ะของเขาเลยอ่ะมันจะเปื้อนคอเปล่าวะ อ่ะตามถูกแล้วอ่ะใส่ถุงมือมีอะไรอีกแกะให้หมดก่อน
ใส่หูอ้าวมีที่ใส่หูด้วย
เออ
มีอาที่ใส่หูค่อนข้างครบ ครบมาก
อ่าใส่หูดิ
อาใส่หูก่อนนะคะ จะได้ไม่เปื้อนหูเนาะระหว่างทำ มีอาใส่หูด้วย เดี๋ยวก็ลอง
ถ้าถ้าถ้ามีแว็กก็เอาแว็กมา เอาแว็กมาป้าย นะครับจะได้ไม่ติด
ที่ใส่หูหรอ ให้มุกทำอะไร เพื่อนไม่เพื่อนออกมา ลูกทำไม่ได้หรอกให้ให้แจมดูแล้วแม่มาเตือน แม่จะเละเทะหมดเลย มันเป็นไรที่ไหน ดูก่อนว่ามันทำยังไงเดี๋ยวไปทำให้
นี่นะคะแล้วก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ในส่วนของที่ทำนะคะก็คือ เขาบอกอ่ะที่เขาบอกก็คือแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวหนูตัดเอาไม่เป็นไร
กด
กดเหรอ ข้างหลังอ่ะมันจะมีเหมือนที่กด
อืม
เราก็กดลงไป
สาม
เนี่ยค่ะเราก็ต้องเขย่านะคะ พอเขย่าไปสักแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บกดมันจะมีตรงเนี้ยให้กดก็กด ปั๊บ พอปึ๊บให้ให้สีมันให้นะคะ
นี่ไง
อ่ามาแล้วนะคะ
เนี่ยก็ทำซะงง
นี่นะคะ พอได้ออกมาแล้วนิดนึงเนาะเราก็จะอีกสักนิดนึงอ่ะพ่อ
อืม
อ่ามาอีกแล้วอีกนิดนึงไป
ลืมเอาลืมหวีกับกิ๊บเอากิ๊บไหมเอากิ๊บกับหวีมาไหม
ต้องบอก
ไม่ต้องอ่ะเงี้ยเหรอ
อ่านี่ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะมอมด้วยความที่มันเป็นเหมือนแปรงให้เราแล้วถูกไหมคะเราก็กะเอาว่าแบบตรงนี้นะมีผมเราก็ อ่าเราก็หวีไปนะคะ หวีไปแต่บอกก่อนอันนี้หนูทำไม่เป็นนะแบบว่า เลยไปอันนี้ไม่รู้
พ่อมั่นใจป่ะล่ะพ่อมั่นใจหนูป่ะ
นะเอาเลยเอาเลยเอาตามสบาย
พ่อมั่นใจในตัวหนู คุณค่ะ นี่นะคะ ก็ไล่ไปตาม โคนผม ตรงนี้ค่ะ จะบีบเพิ่มก่อนนะคะบีบเพิ่ม อืม ไม่ช่วงไปช่วงนี้เอ๊ะ
นี่มีแปรงนี้ นี่มีแปรงนี้ด้วย อืมนั่นแหละ จริงๆก็มีมีกิ๊บแล้วก็มีหวีอีกอันนึงเราแบ่งผมไว้ก่อนเราแบ่งผมไปเป็นสักสี่ส่วน แล้วก็ด้านด้านละด้านละสามช่อสามช่องั้นก็ได้ พอดี จะได้เกินขอบผม อืมดีมาก จอนจอนจอนฮะเออกลิ่นหอมดีเหมือนกัน
กินเหมือนแชมพู
เออจริงด้วยกินเหมือนกันค่ะ
อ่าโอเคแล้วมาอีกข้างหนึ่ง ข้างหน้าดูให้ทั่วอ่ะ
อุ้ย
อ่าแล้วมาอีกข้างหนึ่งเออดีมากดีมาก
เดี๋ยวจะไปอีกข้างหนึ่งกันนะคะ
เพราะเดี๋ยวทำบ่อยๆหนูจะหนูจะเริ่มคล่องขึ้นแล้ว เดี๋ยวพ่อจะสอนให้แบ่งก่อนเพราะว่าอันนี้เราเอาตามเขา เอาแบบว่าไม่มีอุปกรณ์อื่นมาเสริมนะ แต่ถ้ามีมีกิฟต์อีกสักสี่ตัวแล้วก็มีหวีอีกอันหนึ่งก็ทำให้มุกแบ่งผมได้ง่ายทำง่าย แล้วก็เอาวัสลินนะทา วัสลินทาที่คอ
มันดิ อ่ะอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนทำเองก็ได้นะดูที่กระจกแล้วก็หวี ใช่ไหมดูที่กระจกแล้วก็หวี อืมดีมากจอนนะลูกจอนถึงป่ะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวพอลูกใส่เสร็จให้ทั่วแล้วหนูมาเก็บไว้นี่ทีนึง มันจะมีแปรงเล็กๆเก็บอีกทีนึงอ่าหนูใส่ให้ทั่วหัวก่อน เออ ใส่ให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเอาแปรงเล็กเก็บ ที่ลูกสาวไม่เคยทำสีเลยนะเนี่ยเพิ่งครั้งแรก แต่ถ้าเราไม่แบ่งผมไม่ได้ทำงานยากลูกแต่ว่าที่ไม่ไม่ให้แบ่งเพราะว่าบางคนมันไม่มี
อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยมันให้มาแค่นี้ไง ใช่ไหมมันมีแค่นี้ ทำตามที่เขามีมาให้ อ่า แล้วหนูก็เก็บงาน
เหมือนระบายสีอะ
ค่ะก็ไม่ต้องค่ะ ค่ะก็เพราะด้วยความถ้าสมมติอะไรอะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ หนูก็ เขาเรียกอะไรลงแปลงแบบเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาแบบเก็บรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกโดยการที่ เดี๋ยวจะขยับก่อนเผื่อมันอาจจะมีบางส่วนที่แบบว่าแปรงมันเข้าไปไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ่ะ
นี่นะคะเราก็จะขยับขยี้บนๆไป
จะขยี้วนๆไปลูก
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จแล้วแบบไปสระผมเลยไหมหรือเดี๋ยวนั่งรอก่อน
ไปสระผมเลยทิ้งไว้
แต่เดี๋ยวจะไป
ทิ้งไว้สักสิบยี่สิบนาที
เดี๋ยวทิ้งไว้ที่สิบนาทีนะคะ
อ่าฮะ แล้วเราก็จะไปสระผมกัน
เราก็จะไปสระผมกัน ก็เดี๋ยวจะเจอกันตอนที่สระผมเสร็จแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะ ก็ครบกี่นาทีนะคะพ่อ ยี่สิบนาทีนะคะ ที่เราล้างเราก็จะมาล้างสีออก นี่นะคะก็เป็น finish look ของเรานะคะ ก็ พูดจริงๆเลยก็คือ มัน มันปิดผมขาวได้หมดเลยมันมันจะแบบ
สีมันจะไม่ดำมาก
ใช่สีมันไม่ดำมาก
สีมันจะไม่ดำมากนะครับมันจะมันจะออก เอ่อไม่ดำสนิทอ่ะลูกแต่มันปิดผมขาวได้ได้ดี
นี่นะ
เดี๋ยวดูตรงกลาง
นี่ตรงกลางนะคะ
ถ้าเป็นเบอร์สามนะครับมันจะดำมันจะดำดำมากเลยดำเข้มเลย
อืม
แต่นี่มันจะดำออกน้ำตาล
คุณพ่อ
แล้วก็ ผมนิ่มเลย
ผมนิ่มด้วยผมนิ่มมาก
ใช่
อันนี้นี่
อันนี้จะใช้ได้อีกประมาณถ้าเป็นผมยาวนะอีกประมาณประมาณ
ผมผมยาวเฉพาะโคน
ประมาณอีกอีกสองครั้งถึงสามครั้ง
ถ้าเติมโคนนะคะสองถึงสามครั้งใช่
นะครับถ้าเติมใช่ถ้าเติมคนประมาณสามครั้งอันนี้ที่เหลือนะ
เพราะนี่แบบใช้
ถ้าเป็นผมสั้นผมว่าน่าจะมีประมาณสักห้าครั้งได้ผมสั้นๆเลยนะประมาณเบอร์สามอย่างเงี้ย ประมาณเบอร์สามหรือผมประมาณ อ่าเบอร์สี่ก็ได้อันนี้ได้ประมาณอีกห้าครั้งแต่ว่าถ้าเป็นผมยาวอย่างผมเนี่ยอยู่ประมาณอีกไม่เกินสามครั้ง ใครสนใจก็เดี๋ยวให้น้องมุกไปหาซื้อให้
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ เราติดตามตอนต่อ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 ไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ